สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ เช้านี้มาเจาะลึกตลาดหุ้นไทยกันนะคะ หลังจากที่มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็การส่งสัญญาณดอกเบี้ยยังคงเดิมนะคะ ไม่ได้มีการขยับเร่งเวลาขึ้นมาเท่าไหร่นัก เลยทำให้ภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกนั้น เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกนะคะ เช่นเดียวกันกับดัชนีตลาดหุ้นไทยค่ะ ที่วันนี้เปิดปุ๊บนะคะ ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะคะ เส้นเด็กนาทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะ ขึ้นมาแล้ว สิบ จุดค่ะ จุดที่บวกขึ้นไปแรงที่สุดคือขึ้นไปถึง สิบสาม จุดนะคะ ตอนนี้เซ็ตทรงตัวที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จุดค่ะ โดยมูลค่าการซื้อขาย ห้าพัน ล้านบาทนะคะ ไปดูที่ตลาดหุ้นต่างประเทศกันต่อนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์กลับขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งหมื่นแปดพัน จุดอีกรอบนึงค่ะ บวกขึ้นมาได้ สองร้อยยี่สิบสอง จุดนะคะ ในขณะที่ NASDAQ บวก สี่สิบห้า จุด เอส แอนด์ พี ขึ้นมา ยี่สิบห้า จุดค่ะ ฝากฝั่งของยุโรปฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ด จุดนะคะ ซี เอ ซี ฝรั่งเศสบวก สี่ จุด ดัชเยอรมนีลงไป ห้าสิบแปด จุดตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันต่อเลยค่ะ เช้านี้โตเกียวนะคะ เปิดมาอยู่ในแดนลบนะคะ สวนทางกับฮั่งเส็งฮ่องกงค่ะ ที่บวกถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด ในขณะที่เวสเทไต้หวันขึ้นมา ห้าสิบหก จุดนะคะ อินโดนีเซียบวก สี่สิบเอ็ด มาเลเซียบวก สิบสอง โซลบวก แปด และสิงคโปร์ขึ้นมา สิบสอง จุด มีแค่โตเกียวที่ย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะการขยับขึ้นมาในรอบนี้ rebound ขึ้นมาเป็นวันที่สองแล้วนะคะ แนวโน้มเซ็ตจะไปต่อไหมกำหนดกลยุทธ์ยังไงกันดีค่ะ ช่วงนี้พูดคุยกับนักวิเคราะห์สดๆในรายการนะคะ นักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ เรานั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุล คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เช้านี้ rebound แรงต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แล้วก็ในแง่ของการย่อนะครับ
ค่ะ
ลงไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดที่เราวางเอาไว้ว่าเป็นแนวรับสำคัญในรอบนี้ แล้วก็เป็นลักษณะของการลงมาเพื่อปิดแกลบนะครับ ที่เคยเปิดเอาไว้เนี่ย วันนี้นะครับในช่วงเช้าเนี่ย เซ็ต Index นะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จุด
ค่ะ
นะครับ ขึ้นไปได้แล้วนะครับ แล้วก็กำลัง
มาดูกราฟประกอบกันนะคะ
ทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับ ในแง่ของจังหวะนะครับ สิ่งที่ <coughs> มุมมองทางเทคนิคนะครับ เซ็ต Index เนี่ยมีแนวต้านนะครับของแนวโน้มขาลงนะครับใน รอบช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จุดนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ในช่วงเปิดตลาดเนี่ยก็สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้แล้วนะครับ ที่ในแง่ของ จังหวะนะครับ ถ้าเราดูภาพระยะยาว <coughs> นะครับ ตั้งแต่ ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยก็คือแนวโน้มของ Set Index ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็แนวรับที่เราเคยประเมินไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า กับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดที่เปิดช่องว่างเอาไว้ในตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวรับสำคัญนะครับสำหรับการเข้าซื้อนะครับซึ่งในความเห็นส่วนตัวนะครับการปรับตัวลดลงต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ลงไปนะครับ หรือการปรับลดลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับตรงนั้นเนี่ยเรามองเป็นจังหวะของการเข้าซื้อที่ดีนะครับเพราะว่าในภาพใหญ่เรายังเชื่อว่าแนวโน้มขาขาขึ้นเนี่ยของ
ค่ะ
Set Index เนี่ยน่าจะยังดำเนินต่อไปนะครับถ้ายังไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงไปครับผม
แล้วยังมีโอกาสหลุดไหมคะ
ในแง่ของสัญญาณในตอนนี้นะครับถ้ากลับขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดได้เนี่ยเท่าที่ดูในเรื่องของปัจจัยลบนะครับก็ยังไม่มีเรื่องของ ความเสี่ยงที่จะทำให้ตลาดเนี่ยมีการแพนิคแรงๆเกิดขึ้นนะครับและถ้าพิจารณาจากภาพในระยะยาวนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
ดูในรายสัปดาห์นะครับจะเห็นว่าแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับเป็นแนวรับของ เขาเรียกว่าเป็นกรอบขาขึ้นนะครับที่เราใช้เป็นกรอบระยะยาวนะครับในการเคลื่อนไหวของ
ค่ะ
Set Index ในปีนี้ปรากฏว่าเริ่มมีการดีดตัวที่น่าสนใจนะครับเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเพราะฉะนั้น แนวโน้มขาขึ้นของ Set Index เนี่ยน่าจะยังมีอยู่แล้วก็โอกาสนะครับในการขึ้นเนี่ยก็ยังเชื่อว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปลุ้น New High นะครับเหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้
ค่ะ
นะครับผม
อย่างนี้กลยุทธ์ในช่วงการลงทุนช่วงนี้ควรจะต้องกำหนดยังไงดีคะ หุ้น Big Cap เริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกราฟกันนะคะ คุณธีรศักดิ์คะจะต้องเลือกซื้อหุ้นได้ไหมคะ
ครับผม ก็จริงๆเรายังแนะนำให้เข้าซื้อหุ้นอยู่นะครับแล้วก็ในแง่ของตอนนี้เนี่ยถ้ามีหุ้นเยอะอยู่แล้วนะครับก็ยังคิดว่ายังสามารถถือครองต่อได้นะครับแล้วก็ไปลุ้นการขายทำกำไรนะครับที่บริเวณ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงสั้นนะครับให้ดูแนวต้านที่ หนึ่งพัน นะครับห้าร้อยสี่สิบสี่ จุดก่อนนะครับถามว่าทำไมผมถึงใช้
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นจุดสังเกตนะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับที่เคยลงมาทดสอบเนี่ยอย่างน้อยถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
Set Index มีการดีดตัวขึ้นแล้วก็วันนี้เนี่ยสามารถปิดยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จุดได้เนี่ยจะเป็นการ confirm ว่าการปรับฐานของ Set Index ในรอบนี้เนี่ยอาจจะผ่านไปแล้วครับผม
ค่ะ อย่างนี้ในช่วงจังหวะของการเลือกซื้อหุ้นนะคะ จะต้องเลือกซื้อกลุ่มไหนคะ ตอนนี้เราลุ้นเรื่องของ สี่จี ก็ชัดเจนแล้วว่าเปิดแน่ปีนี้นะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็มีความคืบหน้าบ้าง เราจะต้องเกาะกระแสหุ้นในกลุ่มพวกนี้ไปไหมคะ หรือว่าต้อง selective buy ยังไง
จริงๆถ้าสมมุติว่าในแง่ของตอนนี้นะครับเราอาจจะต้องดูในตัวของ
ค่ะ
Most Active เป็นหลักนะครับว่าตลาดเนี่ยโฟกัสในหุ้น กลุ่มไหนแล้วก็ sector ไหนนะครับซึ่งในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มแบงค์นะครับยังเป็นกลุ่มที่นำตลาดเนี่ยต่อเนื่องนะครับถ้าไม่นับเรื่องของตัวหุ้นในกลุ่มสื่อสารที่มีประเด็นเรื่องของการประมูล
ค่ะ
สี่จี นะครับแต่กลุ่มที่เราชอบจริงๆเนี่ยเรายังชอบหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับโดยเฉพาะตัวของปตท.นะครับ
ค่ะ มาดูกราฟประกอบเลยนะคะค่ะที่นี้เข้าซื้อได้ไหมคะ
นะครับในแง่ของจังหวะ นะครับถ้าเราดูตัวของชาร์ตนะครับทางเทคนิคเนี่ยจะเห็นว่าปตท.นะครับมีการดีดตัวที่น่าสนใจนะครับบริเวณแนวรับนะครับที่ ส มร้อยยี่สิบ นะครับเกิดขึ้นนะครับถ้าเราดูตัวของชาร์ตทางเทคนิคนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับสิ่งที่คาดหวังนะครับของปตท.ในช่วงสั้นเนี่ยเราคาดว่าน่าจะมีโอกาสนะครับขยับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ สามร้อยสี่สิบ นะครับหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันของราคาหุ้นปตท.นะครับซึ่งเราเชื่อว่าปตท.ในช่วงสั้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ ขออนุญาตขอแนวรับแนวต้านและราคาที่เหมาะสมด้วยค่ะ
ตัวของปตท.นะครับในทางเทคนิคเนี่ยให้แนวรับนะครับเอาไว้ที่ สามร้อย ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็แนวต้านนะครับให้ดูที่ สามร้อยสี่สิบ ครับผมส่วนปัจจัยพื้นฐานพอดีผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับก็น่าจะมีราคาเนี่ยเกิน
ค่ะ
สี่ร้อย อยู่แล้วนะครับผม
ค่ะ แล้วกลุ่มอื่นๆล่ะคะ กลุ่มของสื่อสารหรือแม้แต่เรื่องของการลงทุนโครงสร้างต่างๆ
ครับในเรื่องของตัวหุ้นในกลุ่มก่อสร้างนะครับอาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับถ้าเราดูจากแรงขายที่เกิดขึ้นอย่างตัวของ ซี เค นะครับที่ มีเคยมีมุมมองที่ดีนะครับแต่ปรากฏว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแรงขายเกิดขึ้นแล้วก็เป็นหน้าของการหลุดเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ ตัวของ ซี เค นะครับสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยจะต้องพิจารณานะครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือการดีดตัวขึ้นมานะครับสามารถกลับขึ้นมาเหนือ ยี่สิบหก บาทเนี่ยได้หรือเปล่านะครับถ้าสามารถขยับขึ้นมาเหนือ ยี่สิบหก บาทได้นะครับ ซี เค มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปแถวๆ ยี่สิบแปด ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าดูจากแรงขายที่เกิดขึ้นแล้วภาพของ
ค่ะ
ซี เค ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะครับเพื่อสร้างฐานที่บริเวณ ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ เป็นแนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบหก บาทก็
ดูมี upside กว่า ไอ ที ดี ไหมคะ
อาจจะยังมีความเสี่ยงนะครับ ไอ ที ดี นะครับเราดูชาร์ตกันนะครับ
มาต่อที่ตัวของอิตาเลียนไทยนะคะ
ครับ ตัวของ ไอ ที ดี นะครับ สิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้เป็นลักษณะของการฟื้นตัวในช่วงสั้นนะครับที่แนวรับบริเวณ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ในภาพใหญ่นะครับ ไอ ที ดี เนี่ยสามารถทำไฮได้
ค่ะ
นะครับแล้วรอบนี้ก็ ลักษณะของการลงเนี่ยเป็นลักษณะของการลงมาเหนือจุดต่ำสุดเดิมที่เคยทำไว้เพราะฉะนั้นตัวของ ไอ ที ดี นะครับภาพยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็แนวต้านนะครับที่อาจจะขึ้นไปทดสอบในช่วงสั้นเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ แปดจุดสี่ศูนย์ ถึง แปดจุดห้าศูนย์ นะครับแต่ว่าความเสี่ยงก็อาจจะมีแรงขายในช่วงสั้นออกมาให้ดูแนวรับนะครับที่ เจ็ดจุดแปดศูนย์ สำหรับ ไอ ที ดี ครับผม
ค่ะ อ่า นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเปิดสายให้ปรึกษาหุ้น แล้วก็มาเจาะลึกหุ้นรายตัวกันกับคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุล จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี เอ็ม บี ช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ
คลินิก Stop Loss Season ไฟว์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคการลงทุนหุ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ Hybrid Investor หลักสูตรเข้มข้น ผสมผสานพื้นฐานและเทคนิครู้จริง ทำกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advanced ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ปิง ประกิตสิริวัฒนเกต เจ้าของรางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแห่งปี ไอ เอ เอ Awards for Analysis สอง พันสิบสาม กับ Super Tricks เคล็ดลับการวิเคราะห์เพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระยะสั้น กลางและยาว สั้นกระทรวงจารุศิระ แชมป์สุดยอดแฟนพันธ์แท้ตลาดหุ้นไทย สองพันสิบสาม กับสุดยอดเคล็ดลับการลงทุนแบบ Hybrid Investor เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโต สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม สนับสนุนโดย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้จะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาหุ้นได้ด้วยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ถึงหก นะคะ วันนี้เปลี่ยนเป็นหมายเลขนี้นะคะ โทรเข้ามากันค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะไปที่ top pick กันก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงจังหวะนี้คุณธีรศักดิ์บอกว่าถ้าหากว่ายังปิดยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ ยังซื้อหุ้นได้ใช่ไหมคะ
ก็ในแง่ของจังหวะนะครับผมดูว่าการ
ค่ะ
ย่อลงมานะครับต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยดูเป็นจังหวะเข้าซื้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทดสอบ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จุด
ค่ะ
อยู่นะครับแล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยจะเป็น สัญญาณในการฟื้นตัวของ Set Index ในรอบใหม่เลยครับ
ค่ะ อย่างนี้จังหวะของการ trading นะคะ ควรจะต้องซื้อหุ้นตัวไหนคะ
ก็ในแง่ของการ trading นะครับอาจจะต้องเลือกหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐาน support นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ในแง่ของการย่อตัวนะครับในช่วง
ค่ะ
หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย volume การซื้อขายอาจจะค่อนข้างเบาบางนะครับสะท้อนถึงแรงขายที่ค่อนข้างน้อยนะครับในช่วงที่ตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับตัวที่เราสนใจในวันนี้นะครับจะเป็นตัวของ
ค่ะ
เดมโก้นะครับ เดมโก้นะครับในแง่ของภาพทางเทคนิคเนี่ยเมื่อวานนี้มีลักษณะของการฟื้นตัวนะครับเกิดสัญญาณซื้อทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการฟื้นตัวที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับเหนือ สิบสี่ บาทนะครับ
ค่ะ
แนวโน้มของตัวเดมโก้นะครับในภาพทางเทคนิคเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะขยับขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ สิบห้า บาท แล้วก็แนวต้านสำคัญที่ สิบหก บาทนะครับก็
ค่ะ
ในรอบนี้ตัวของเดมโก้ก็มีความน่าสนใจอยู่ครับ
ต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
สำหรับตัวของเดมโก้นะครับจุด stop loss ในแง่ของการเก็งกำไรนะครับให้แนวรับนะครับเอาไว้ที่ สิบสี่จุด ห้าสิบ โทษครับ สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าเดมโก้เนี่ยหลุดแนวรับที่ สิบสามจุดห้าศูนย์ ลงไปจะเป็นจังหวะของการตัดขาดทุนตัวเดมโก้ครับผม
ค่ะอย่าลืมตั้งจุด stop loss นะคะมาต่อที่สายนักลงทุนค่ะ ไปที่สายของคุณนุชนะคะ คุณนุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยากขอถามแนวรับแนวต้านของสยามแก๊สนะคะ กับ Unique Engineering ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอหนึ่งตัวแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอเป็นตัวสยามแก๊สนะคะหนึ่งตัวค่ะ
ครับสำหรับตัวของสยามแก๊สนะครับหรือว่าตัว เอส จี พี นะครับถ้าดูจากภาพทางเทคนิคนะครับก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับแล้วก็การย่อตัวลงมาเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากขึ้นไปทดสอบนะครับแนวต้านที่บริเวณ สิบสาม บาทนะครับ ให้แนวรับนะครับของตัวสยามแก๊สเนี่ยเอาไว้ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับกับ สิบเอ็ด บาทนะครับในแง่ของการย่อตัวลงนะครับแล้วก็ให้แนวต้านเอาไว้ที่
ค่ะ
สิบสาม บาทเป็นแนวต้านสำคัญครับผม
ค่ะ อ่า ก็แนะนำดูจุดให้ดีนะคะ ไปต่อที่สายคุณรัชดาขอเป็นสายสุดท้ายค่ะ คุณรัชดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยากทราบเอ่อหุ้นธานีนะคะ
เชิญค่ะ
เมื่อวานเห็น ซี แอน บี แนะนำ
สะสมหรือยังคะ
เอ่อ สะสมไปแล้วค่ะ มีสองราคา
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
สามจุดหก
ค่ะ
แล้วก็สามจุดเจ็ดค่ะมีสอง
ได้ค่ะ ค่ะ
ครับ
ราคาค่ะ
ค่ะเฉลี่ยประมาณ สามจุดหกห้า ประมาณนี้นะคะค่ะดูหุ้นแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับตัวของธานีนะครับหรือว่าตัวราชธานีลิสซิ่งเนี่ยถ้าเราดูจากชาร์ตทางเทคนิคนะครับจะเห็นว่าราคาหุ้นนะครับ ย่อตัวลงเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการลงมาเนี่ยต่อเนื่องนะครับแล้วก็ สัญญาณการฟื้นตัวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นการดีดตัวนะครับเหนือไฮเดิมนะครับหรือว่าแนวต้านเดิมที่เคยทำไว้นะครับในอดีตเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า ตัวของธานีนะครับที่มีการดีดตัวเหนือแนวต้านเดิมนะครับในอดีตเนี่ยจะเป็นสัญญาณกลับตัวในทางเทคนิคนะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยให้ไว้ที่ สี่ บาทนะครับกับ สี่จุด สองศูนย์ นะครับในการ rebound ในรอบนี้ก็ดูแนวต้านที่ สี่ บาทนะครับมีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นไปแถวๆนั้นครับ
ค่ะ ต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
จุด stop loss นะครับสำหรับตัวของธานีนะครับให้ไว้ที่ สามจุดห้าศูนย์ นะครับผมถ้าย่อลงมาแล้วก็
ค่ะ
มีแรงขายต่อเนื่องหลุด สามจุดห้าศูนย์ ลงไปเนี่ยจะเป็นสัญญาณ stop loss สำหรับตัวของธานีครับผม
ค่ะ มาที่หุ้นมีข่าวหน่อยนะคะ เรื่องของไอร่าที่เข้าไปซื้อหุ้น Super Rich นะคะ ดูเชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะสำหรับไอร่าค่ะ
สำหรับตัวของไอล่านะครับภาพยังเป็นลักษณะของการ
ดูกราฟกันค่ะ
sideway ออกด้านข้างนะครับแล้วก็ในแง่ของสัญญาณเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีเขาเรียกว่า volume เนี่ยกลับเข้ามานะครับแล้วก็ภาพน่าจะยังเป็น sideway ออกด้านข้างนะครับให้ดูแนวต้านที่ สามจุดแปดศูนย์ นะครับอาจจะเป็นการขึ้นไปนะครับทดสอบแนวต้านเดิมแล้วก็พิจารณาในตัวของ volume นิดนึงว่ามีเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาหรือเปล่านะครับแนวรับให้ไว้ที่
ค่ะ
สามจุดห้าศูนย์ นะครับก็น่าจะเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างครับผม
ค่ะ สุดท้ายนะคะคุณธีรศักดิ์คะย้ำกลยุทธ์กันนิดนึงนะคะ ตอนนี้ย่อลงมาต่ำกว่า หนึ่งห้าสี่ศูนย์ แล้วนะคะ ภาพในระยะสั้นหน่อย แล้วก็ในระยะใหญ่ หนึ่ง เดือน คุณธีรศักดิ์มองยังไงคะ
ก็ในช่วง ที่ผ่านมานะครับก็ยังมองแนวโน้มของตลาดเนี่ยยังมีมุมมองในเชิงบวกนะครับแล้วก็
ค่ะ
การย่อลงมาต่ำกว่า หนึ่งพั ห้าร้อยสี่สิบ นะครับหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเนี่ยก็ยังเชื่อว่าตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไป เพราะว่าในแง่ของสัญญาณในตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นหน้าของการปรับฐานนะครับแล้วก็ถ้าดูจากปัจจัยลบตอนนี้เนี่ยก็ มีค่อนข้างน้อยนะครับในเรื่องของความกังวลเรื่องดอกเบี้ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในตัวของประเทศไทยเองนะครับเหลือแค่ว่าการ
ลงทุนต่างๆนะคะ
การลงทุนนะครับในตัวของภาครัฐเนี่ยจะ
ค่ะ
มีความชัดเจนเนี่ยเมื่อไหร่นะครับซึ่งจะเป็นสัญญาณให้ภาคเอกชนเนี่ย
ค่ะ
กล้าที่จะตัดสินใจลงทุนตามนะครับผมซึ่งถ้ามีความชัดเจนเราเชื่อว่า
ค่ะ
New High เหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ยมีเกิดขึ้นแน่นอน
แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีความชัดเจนอยู่ว่าล่าช้าแนวต้านใหญ่ๆที่เราน่าจะไปชนแล้วไม่ผ่านอยู่ที่ไหนคะ
ครับในภาพใหญ่นะครับถ้าสมมุติว่าการดีดตัวในรอบนี้นะครับแล้วก็ยังไม่มีปัจจัยบวกเข้ามาเลยนะครับแนวต้านที่ Set Index จะ rebound ขึ้นไปทดสอบอาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เท่านั้นเองครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจับตาเรื่องของการลงทุนของรัฐบาลถ้าหากว่ามีนะคะก็ลุ้น new high ค่ะ แต่ถ้าหากว่ายังล่าช้าอยู่นะคะ หนึ่งห้าแปดศูนย์ จะเป็นแนวต้านใหญ่นะคะที่เราอาจจะยังไม่ผ่านในรอบนี้ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุน และตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายช่วงนี้นะคะด้วยสัมมนาของ Stop Loss นะคะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์หน้ารีบจองกันนะคะ เรายังรับอีกเพียงแค่ ห้า ท่านเท่านั้นนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สามพัน กด สาม นะคะสำหรับวันเสาร์เรียนกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตในหัวข้อ Super Trick นะคะจะเป็นวิธีการเลือกหุ้นเก็งกำไรในระยะสั้นดู Bid Offer และการเลือกหุ้นเพื่อลงทุนในระยะกลางและก็ระยะยาว ส่วนวันอาทิตย์เต็มวันพบกับคุณซันกระทรวงจารุศิระสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตลาดหุ้นไทยนะคะก็จะมาสอนในวิธีการเลือกหุ้นแบบ Hybrid Investor นะคะผสมผสานเทคนิคแล้วก็พื้นฐานเข้าด้วยกันค่ะ วิธีนี้จะทำให้พอร์ตของเราเติบโตนะคะเราจะไปเรียนกัน สอง วันเต็มตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมง ที่โรงแรมอมรินทร์วอเตอร์เกตประตูน้ำนะคะบัตรราคาเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รีบสำรองที่นั่งนะคะยังรับอีกจำนวนจำกัดเล็กน้อยนะคะไม่กี่คนค่ะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม เรียนเชิญนะคะไปเจอกับธนวันที่งานด้วยค่ะช่วงนี้หมดเวลาของรายการ Stop Loss แล้วนะคะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ็ม บี หมวยธนวันประโชติและทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ความสำเร็จของเราคือการได้รับความไว้วางใจจากผู้ลงทุนทุกท่าน บลจ.กรุงศรีขอขอบคุณทุกท่านที่ลงทุนในกองทุนรวม เค เอฟ เอส ดี ไอ วี และ เค เอฟ แอล ที เอฟ ดี ไอ วี เราจะมุ่งมั่นในการบริหารกองทุนและให้บริการที่ดีเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนให้ท่านต่อไป สอบถามข้อมูลกองทุนขอรับหนังสือชี้ชวนโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด และธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลกองทุนและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน